เอาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ
มาเด้อกินข้าวนำกันพี่น้อง
กินข้าวกับหยัง
ปลาดุกตาย
ปลาดุกตายนะพี่น้องเบ้าดำเอา
โอ้เนาะ บ่าวลีเพิ่นเอาหยังมากินผู้นี้เนาะเป็นปิ้งเป็นหยัง
บ่ตายสิได้กินเนาะ
<laughs> ถูกต้องแล้ว
อ่า
โอ้ปิ้งปลาพี่น้อง
กินปลาแห้ง
เด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน
โอ้ ตายเอามามันนี่บ่ธรรมดาเนาะ
นั่นแหละ
แซ่บอยู่บ่
แซ่บบ่
แซ่บคือปลาเนาะ
แซ่บคือปลา
กินกินอยู่ปลานี่นะแซ่บนะ
ครับ
อืม
บรรยากาศนี่พี่น้องโอ้สุดยอดนะมีน้ำไหลทั้งนั้น จังหน่อยบ่าวลีสิโดดน้ำโซ่ให้เบิ่ง
สิกาดรถบ่เนาะน้ำมันซำนี้เนาะ
บอลี่
สบายดี สบายดีเนาะท่านผู้ชมหมดทุกผู้ทุกคนเนาะ มื้อนี้บ่าวอ้วนก็ได้เดินทาง ที่จะไปทำภารกิจเนาะพวกเราก็จะได้เดินทางไปพร้อมกันก็จะมี เนาะก็มีหลายๆเนาะก็จะมีบ่าวไทดำแหน่แล้วก็บ่าวลีแล้วก็มีดำบ่าวลาวด้วยเนาะเดี๋ยวนี้ ทางทีมงานพวกเราก็จะได้เซาเมื่อยที่ว่าพักกินข้าวอยู่ระหว่างกลางเดินทางเนาะให้พี่น้องเนาะ
มีบ่น่ะ
เราจะมาแวะกินข้าวพักกินข้าว อยู่ใกล้กับธรรมชาตินั่นเนาะ
พี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้เราก็ได้เดินทางมาฮอด ครึ่งทางเนาะ เราก็สิได้เซาเมื่อยที่ว่า
เป็นห้วยน้ำเนาะพี่น้องเนาะ
พักผ่อนกินข้าวก่อนพี่น้องเนาะ
เป็นห้วยน้ำเนาะ
อาจจะมาพักอยู่ห้วย ใส่เย็นดีก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ นี่
กินเลยผิดเลยอ่ะ
นี่ ทางบ่าวไทดำมันก็อยู่เนาะ นำบ่าวลาวบ่าวลี เราก็จะได้พักอยู่ที่ น้ำห้วยเนาะพี่น้องเนาะนี่ ใส่เย็นดีขนาดเลยพี่น้อง เนาะ ลำธารใส่เย็นดี เฮาบ่ถ่ากันเลยอ่ะ
กินข้าวเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ
มาเด้อกินข้าวนำกันพี่น้อง
กินข้าวกับหยัง
ปลาดุกตาย
ปลาดุกตายนะพี่น้องเบ้าดำเอา
โอ้เนาะ บ่าวลีเพิ่นเอาหยังมากินผู้นี้เนาะเป็นปิ้งเป็นหยัง
บ่ตายสิได้กินเนาะ
<laughs> ถูกต้องแล้ว
อ่า
โอ้ปิ้งปลาพี่น้อง
กินปลาแห้ง
เด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน
โอ้ ตายเอามามันนี่บ่ธรรมดาเนาะ
นั่นแหละ
แซ่บอยู่บ่
แซ่บบ่
แซ่บคือปลาเนาะ
แซ่บคือปลา
กินกินอยู่ปลานี่นะแซ่บนะ
ครับ
อืม
บรรยากาศนี่พี่น้องโอ้สุดยอดนะมีน้ำไหลทั้งนั้น จังหน่อยบ่าวลีสิโดดน้ำโซ่ให้เบิ่ง
สิกาดรถบ่เนาะน้ำมันซำนี้เนาะ
บอลี่ซะอย่าง เป็นอย่างสมุกา
อืม
กินข้าวพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อ
ได้กินคำนายเลยแม่
ธรรมชาติเย็นดีพี่น้องเนาะ
กินให้มันอิ่ม
นี่
กินข้าวกับหยังหัวหน้าเอ้ย
ปลาดุกปลาดุก นี่
อืมอยู่อยู่หม้อน้ำก็กินปลาเนาะ
แน่บ้า
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็คือเดี๋ยวนี้พวกเราก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เราก็สิได้เดินทางกันไปทำภารกิจต่อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปส่ำนี้ แล้วค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปแบบใดหรืออยู่ไสเราก็คอยติดตามรับชมและให้กำลังใจกันต่อไปพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปส่ำนี้ แล้วค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง